เปิ้ลเมียเมียเยอะจริงเมียเปิ้ลน่ะมันอยู่หน้าเซ
เรียบร้อย
แล้วแป้งอ่ะโดน
เว่น
เฮ้ยบ้าบอส
ยัง โดนหรือยัง
ยังเลยอ่ะเพิ่งมาเนี่ย
บ้า
เราโสดเปล่า ไม่โสดไหนเมียอยู่ไหนอะ
เนี่ย
นี่
เอ๊ะ
ไอ้สุเอ้ย
โอ้พี่สุไม่ยอมอัปเดตเลยอ่ะเรื่องเนี้ย
ไปพลาดอีท่าไหนวะเนี่ย
พี่นุ้ยเชื่อดิเมียเขาว่าอยู่หน้าเซเว่นอย่าไปเหยียบขาเมียเขาหน้า
บ้า
อ๋อ
หน้าเซเว่น
อยู่หน้าเซเว่น โอ้
ระวังระวังเหยียบขาเมียเขาว่านอนเกลือนเลยอ่ะ
เคยทีข้ามเมียเขาไง เราก็จะเข้าเข้าไม่ได้ เราก็บอกขอโทษนะเมียเปิ้ลขอโทษนะ
ยังไง
ผมก็เลยเดินข้ามไปเลย
โอ้
ทำไม
ยเนี่ย
แต่เขาให้ข้ามนะเขาบอก ข้ามเลย
มันตอบเองอะ
อยู่ทุกเซเว่นเลยว่าเมียเรา
อยู่
ไม่อยู่
หรือเฉพาะบางบัวทอง
ไม่รู้จัก
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟเดี๋ยวฟ้า ตัวแล้วตัวแล้ว
วันนี้กูผมด่าแม่งหมด
โอ้โห
โอ้ย พี่ตัวแล้วนะ
หมูกรอบนะ
หมูกรอบอ้าวไปหมู
แข็งเป๊ะ
เป๊ะ
หมูกรอบไม่อร่อย
ด่าเลยอ่ะแม่เลยอ่ะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวอะ
หมาหมาไปแดก
หมาไม่แดก
ตายแล้ววันนี้เขามาปะเนี่ย
ควิด
ไม่แต่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ต้องไปกินนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไม่ต้องปรุง
ไม่ใช่เลย
ครัวถั่วแระ อร่อยไหม
พี่จูนผมด่านะ
เฮ้ยไปตุ่นไม่ได้ไม่ได้ แม่เมียไปถั่วแระเขา
พี่จูนมาบอก
เอ้า
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ก็พูดอยู่เนี่ย
ครีเอทีฟบ้างอะไรบ้าง
เดอะโฟ
โอ้
เดอะโฟเดอะโฟเดอะไฟ
บ๊ายบาย
อ่า
ใช่ใช่เลย
เดอะโฟ เดอะโฟเดอะโฟเดอะไฟเออเดอะแฟบ
แป๊ะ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 
ได้เลยพี่สุ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ลูกรักเฮียสมเด็จเขาเนี่ย ธรรมดาเลย
เอา
ทุกเรื่องต้องมีเปิ้ล
บอกว่า
ถูกป่ะ
ได้
ค่าตัวอะไร
ห้าพัน
โอ้โห
โอ้โหไอ้เนี่ย
เฮ้ยจริงจริง
พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ไหมคนอื่นได้น้อยมึง
โอ้คนอื่นงอน
เออ
ตาม
เลยนะเนี่ยคนอื่นงอนเลย
ตามไอ้แท้
ไม่ห้าพันนี้สามวันสามวัน
สามวันห้าพันบอกบอกพ่อบุญธรรมมึงด้วยนะเฮียสมเด็จนะวันนี้จ่าย
สามวัน
มันเจ็บ
กูน้อยโดด
เก่งไหม
เก่งไหม
กูไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเก่งเก่ง
ไม่มีของในไว้
มีของมีของ
ทุกคนไว้
มีของเอาบอกเมียกินเร็วๆดิเขาจะเก็บโต๊ะแล้วเมียจ๋ากินเร็วๆนี่
เดี๋ยวโต๊ะจะ กินก่อนไม่รีบ
เออ
โอ้
กินก่อนไม่รีบโอ
กินก่อนไม่รีบ
แหม้
เมียจ๋ากินไปเลยตาม
ให้เมียกินตามสบาย
ต่อ
สบาย
เมียต้องไปทำงาน
ดูยังไง
เอาเดี๋ยวเขาจะไอ้กองเขาจะถ่ายแล้วเนี่ยบ่ายสองแล้ว
รอ รอพี่ก่อน
อืม
รอพี่อยู่นี่
เปิ้ลเปิ้ลจะเอาห้าพันดูดินี่
โอเคโอเค อาเจีย
ลูกยังได้ห้าร้อยเลย
โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวได้ไงวะ
จะเอาห้าพันได้ไง
สามวันไงสามวัน
วันเดียวพอดิ
อืม
ร้อยเดียวพอ
วันเดียวพอดิ
วันละห้าพัน
แค่เอาอ่ะ
อืม
อะไร
ไอ้หนูห้าพันกูจะค่า
พี่เอาไปกินข้าว
ทำงานนะเขากูไม่ได้ตังค์
อ่าก็บอกพ่อบุญธรรม
วันละห้าพันอ่ะรวยแล้วโอ้โหแล้ว
บอกพ่อสมเด็จเด็
คุณจะเอายังไงอ่ะ
อืม อืม
เออ
เอาดิ
พี่นุ้ยไม่ไม่คิดถึงแต่ออสใช่ไหมเนี่ย
คิดถึงหมด
เคยเคยโทรหาเคยโทรหาพี่นุ้ยไหมมีมีเบอร์
ตัวพวกนี้ผมคิดถึงอะทุกคนอะ
โทรโทรโทรกูคุยงาน พี่ยุ้ยอาจการอ่ะ
อ่ารายการอ่ะ
มาเลย
โอ้
อ่า
โห
เขาไม่มีเวลาไงมัวไปดูเมียเขาที่หน้าเซเว่นไง
พูดยังไงอ่ะ
โทรไปบางทีเขาคุยกับเมียเขาอยู่เขาก็ไม่รับสาย
เออ
พ่อบ้านไงพี่เออ
พ่อบ้าน
เมียเยอะด้วยทุกเซเว่นเลยแม่
จะเป็นเมียเยอะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้โห
เอ้ยอันนั้นไม่เชื่ออีก
บอกว่าทำไมไม่ให้เมียนอนอยู่บ้านอ่ะไม่เอาเปลืองแอร์
อืม
ไปนอนหน้าเซเว่นดีกว่า สบายเลย
ประหยัดแอร์
ประหยัดแอร์
เนี่ยผมก็ไปเจอมันก็บลูไอ้เปิ้ลอยู่ไหนเที่ยวถามอยู่นั่น
เรียกหาใช่ไหม มีอยู่ตัวเรียกป้า
เปิ้
เนี่ยแหละ
ลผัวกูเปิ้ล
พูดทำไมอ่ะบอส
อ่ะไปไปถ่ายหนังได้แล้วเร็ว
เดี๋ยวรออยู่สองคนรอแป๊บนึง
นี่ใครนี่ใครอ่ะ
ฮะ
ใคร
เนี่ย
กินช้านะเมียคุณเนี่ย
ดูไม่แบบกินเลยเนี่ย
นุ้ยก็เริ่มพี่นุ้ยก็เริ่มรำคาญแล้วก็บอกให้ไปถ่ายได้แล้ว
บ่ายสองแล้ว อ่ะไปเราไปกินอะไรกัน
เบอร์สองอ่ะ
นี่ยังไม่ทิ้งอีกเหรอ ฮะ
ทิ้งทำไมอ่ะ
ไหนมาดูดิ นี่ไข่ปลาหมอคางดำนี่
นี่จะขายบ้าดิ นี่เลือดเลือดจะหน้า
เหี้ยเดี๋ยวก็แม่ ฮะ
เลือดจะเลือดเลือดจะหน้า
นี่เลือดไข่ปลาหมอคางดำ
นี่วัวเกิดวัวเกิดหนูวัวเกิดหนู
อืมอืมอืม
อ๋อวันเกิดเขา
นี่อะไรไปกินฟุกุมัชฉะเขาแถมเหรอ
ไม่ใช่ มือเสกมือเสก
ไม่ใช่กาชาไข่มุกเหรอ
มือเสก สีดำ
อ่าสีดำโอเคนะ
มือเสก
มาไป โอเค
ลุยต่อ
โอเค
เรื่องอะไรหนังเรื่องอะไร
ซาไปซาไปเลย
สับเปลือไม่ใช่สับเปลือเดี๋ยวออก
สับปะเนอ
คนละเรื่องนะเฮ้ยวันที่เจ็ดไหนไปด้วยผมแจ้งด้วย
เดือนที่สิบเจ็ดแล้ว คุณก็เล่นไง
แจ้งด้วย
แต่เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า เก
ไม่รู้
เก
เกอะไร
เก
เกอะไร
เขียนก่อน
เก
เกคิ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 ง
ต้องตบต้องตบต้องตบ
เกอะไรเกอะไร เกอะไรเก